แล้วที่เป็นดนวยพิเศษที่ผมฝึกมากับมือยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมึงหายไปไหนไม่ได้ผู้กองไหนบอกจะพากำลังมาช่วยไงกูหลงทางชุ้ยแม่งหลงทั้งปีอ่ะเอาอะนี่แล้วเป็นไงเพื่อนใหม่ไอ้หมอฝีมือมันใช้ได้ไหมโอ้ใช้ได้ <P ot od ic> พวกกูจะตายก็เพราะมันเนี่ยแหละคิดเีลยอย่าทะเลาะกัน <c oughs> ผมมีภารกิจใหม่ให้พวกคุณทำๆๆลกล้าขัดคำสั่งผมเหรออย่าให้ผมต้องสั่งลงโทษพวกคุณเลย,ยามาอย่างนั้นเล่าเหอะ เอ้ยแม่งเล่นพี่อะเนี่ยกูจะตายคั่นที่ไีไอ้ที่ไหนที่ไที่ไหนี่ทนี่ไหทำ่ทีไนไม่ทำนะ่ไท่ทไ่ไห่หท่ทไนที่ไห่ไห่่น้ไหี่ไหน่ไ่ไห่ไี่ไหนทีนทัไม่ได้ีีน่ไไ